นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราอาจต้องหาไปเรื่อยๆนะ ถึงเราจะเจอนี่ ก็ ก็จะเป็นอันนี้ครับ ลอง กดเข้าไปแล้วก็ หา นี่ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสองแผ่นนะครับ สี่สิบห้าบาท ห้า ห้าแผ่นแปดสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวอันอื่นด้วยนะ อันนี้เป็น เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ สามารถไปดูในช้อปปิ้งได้ครับ ร้าน ร้านนี้ครับ หม่ำโมเดล ครับ อันนี้ก็จะเป็น เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์เหมือนกันแต่เป็นรุ่นกันน้ำ เพราะผมก็เป็นรุ่นกัน กันน้ำนะ อันนี้เป็น กิก้าครับ กันน้ำตัดให้แล้ว เก้าสิบเก้าบาท อันนี้ อันนี้จะเป็นตัว อีซูซุ นะครับ เป็นสามหกศูนย์ เหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่า เจ็ดสิบเก้าบาทนะ ไม่กันน้ำ แต่อันนี้กันน้ำ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กระจังหน้ากิก้า กันน้ำครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ส่วนอันนี้ อัน อันนี้จะเป็นแบบว่ากันน้ำนะครับ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อัน อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เดก้านะครับ อันนี้เป็นเดก้า แปดสิบเก้าบาท ไม่กันน้ำนะ อันนี้ก็เดก้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็น เก้าสิบเก้าบาท กันน้ำ อัน อันนี้เป็นล็อกกี้ครับ ไม่กันน้ำ เหมือนกันเลย กันน้ำ แต่ แต่ แต่ว่าอันนี้กันน้ำครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นกันน้ำครับ แต่ว่าเป็นคนละรุ่นกัน อัน อันนี้เป็นอันที่ผมอยากจะสั่งแต่ว่า ผม ผมไม่อยากจ่ายเงินเยอะ เหมือนกันนะครับ แค่ แค่มีแบบกันน้ำแล้วก็ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิกเตอร์ขาวกันน้ำครับ นี่ครับจะเป็นตัวนี้ แต่ แต่ว่าอันนี้ไม่กันน้ำครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แค่จะเป็นแบบตัวลายครับ มีแบบกันน้ำกับไม่กันน้ำ อันนี้ไม่กันน้ำครับ ก็จะเป็นเมกา เป็น เป็น มัน มันเหมือนเป็น รุ่นหกล้อ ไม่กันน้ำ อันนี้กันน้ำ อันนี้คือ สามบิตนะครับ กันน้ำ อันนี้ก็สามบิตแต่ว่าไม่กันน้ำ อันนี้คือเจ็ดร้อย เอส เจ็ดร้อยครับ กันน้ำ ตัดแล้ว อันนี้ก็เดก้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่กันน้ำ อันนี้เป็น โดมิเตอร์ครับ ซึ่งกันน้ำครับ ซึ่ง นี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่กันน้ำก็สีขาวหมดแล้ว ดีครับ ดีครับ แล้วก็ มีของอย่างอื่นอีกเพียบเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกไม่กี่อันนะครับ อันนี้ก็เป็นมิชลินนะครับ มีตั้งแต่ ร้อยยี่สิบบาท เอ้ยอันนี้สภาพแบบถูกมากเลย นี่ แล้วก็มันยังมีของแต่งอีกมากมายครับ ไม่ใช่แค่มิชลิน นะ เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูช่องเขาครับ
เป็นสติกเกอร์นะครับ
ก็แป๊บหนึ่งครับ ก็สำหรับแค่นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สำหรับ
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะ ไม่ใช่แค่ช่องเขานะครับ ช่องผมก็ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมใกล้จะถึงหนึ่งพันซับแล้ว อีกแค่ แค่สองร้อยซับ ดีครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะ สำหรับ